ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อนะคะ วันนี้แม่เหมียวก็มีวิธีพับเหรียญโปรยทานง่ายๆนะคะ เป็นรูปแบบนี้มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2ค่ะจำนวน4เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ35เซนติเมตรนะคะ วันนี้ใช้สีขาว2นะคะ สีเหลือง2นะคะ วัดจากตรงปลายริบบิ้นนะคะ ตรงถึงรอยพับนะคะ10เซนติเมตรนะคะ วัดเสร็จแล้วก็พับเลยนะคะ เส้นที่1เป็นฐานค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1ลงไปค่ะ เส้นสั้นนะคะ ให้อยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่3นะคะคล้องเส้นที่2ลงไปนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือนะคะสอดตรงมาสอดลงไปตรงกลางของเส้นที่1นะคะ แล้วก็ ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กว้างๆนะคะ แล้วก็รวบปลายหางของเส้นที่3นะคะ ใส่ลงไปนะ พอหลังจากนั้นแล้วเราดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่เหรียญนะคะ เส้นจากด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่าง เส้นจากขวามือเราพับไปที่ซ้ายมือ เส้นจากข้างล่างเราก็พับขึ้นไปด้านบน เส้นจากซ้ายมือนะคะ พับมาขวามือ สอดลงไปนะคะ ตรงกลางของเส้นที่1นะคะ หรือว่าเส้นสีขาวนะ เสร็จแล้วนะคะก็ พลิกกลับด้านค่ะ พอเราพลิกกลับด้านมานะคะ เส้นสั้นนะคะ สอดลงมาด้านล่างนะคะ เส้นข้างบนนะคะ สอดลงมาข้างล่าง เส้นต่อไปนะคะ เส้นจากขวามือเราสอดไปที่ซ้ายมือ เส้นต่อไปนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบน เส้นต่อไปค่ะ จากซ้ายสอดมาขวาค่ะ บีบให้แน่นเลยนะคะ พลิกกลับด้านค่ะ พลิกกลับด้านมาแล้วนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นสีเหลืองนะคะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือแล้วเราก็จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ ให้เป็นรูปกลวยนะ แล้วก็สอดลงไปที่ฐานนะคะ แล้วเราดึงให้กระชับค่ะ เส้นต่อไปเป็นเส้นสีขาวนะคะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานนะคะ แล้วเราก็ดึงให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นสีเหลืองนะ จับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานนะคะ แล้วเราดึงให้กระชับนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับ ริบบิ้นนะคะมาทางขวามือจับปลายริบบิ้นนะคะพับกลับลงมาด้านล่าง สอดลงไปที่ฐานนะคะ แล้วก็ดึงปลายริบบิ้นให้กระชับนะ เราก็ได้กลวยนะคะสี่มุมแล้วนะทีนี้ ก็ทำขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่เหมียวทำจากเส้นสีขาวนะคะ อย่างอื่นเราอันอื่นเราก็เก็บรวบมาก่อนนะคะ ก็คือทำเส้นสีขาวนะคะเราจะมาสอดที่เส้นสีขาวอีก อันนี้คือสีขาวนะคะผ่านสีเหลืองมาสอดที่สีขาวอีกอันหนึ่งนะคะ จับริบบิ้นนะคะจับที่ปลายนะคะ มาสอดลงไปนะคะที่ฐานสีขาวเลยนะ สอดลงไปเลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ ก็คือเราต้องทำวนจากเส้นด้านในนะคะก็เป็นเส้นสีเหลืองนะคะ เส้นสีเหลืองก็จะมาสอดที่ฐานสีเหลืองนะคะ สอดถัดมาเรื่อยๆนะคะจับริบบิ้นนำมาสอดที่ฐานสีเหลืองเลยนะคะ ทีนี้ก็ไล่มาเลยนะคะพอสีเหลืองแล้วก็จะต้องเป็นสีขาวนะจับริบบิ้นนะคะ นำมาสอดนะคะ ที่ตรงฐานสีขาวเลยนะคะ ก็คือจับริบบิ้นมาสอดเลยนะคะไม่ต้องบิดไปทางไหนเลยนะคะ จับ เส้นสีเหลืองนะคะจับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปที่ฐานนะคะ เพียงแต่ว่าตอนขั้นตอนแรกก็คือเริ่มจากการสอดก็ สอดให้ถูกนะคะเพราะว่า จากเส้นสีเหลืองนำมาสอด ตรงเส้นสีเหลืองอันที่สองนะ เราก็ดึงให้กระชับนะคะ นี่นะคะได้แบบนี้นะคะ ทีนี้แม่เหมียวเริ่มจากเส้นสีเหลืองนะคะ จับริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะ ตรงฐานของเส้นสีเหลืองนะคะ ตรงกลวยเส้นสีเหลืองนะคะนี่นะ สอดลงไปแล้วปลายริบบิ้นก็จะมาออกตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะจับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปนะคะ ที่ฐานเส้นสีขาวนะ ปลายริบบิ้นก็มาออกด้านล่างนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปที่ฐานสีเหลืองเลยนะคะ เส้นต่อไปนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปที่ฐานสีขาวนะ แล้วเราก็ดึงออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านนะคะ เป็นการสอดเก็บตามลายเส้นนะคะ เส้นจากข้างบนนะคะ สอดลงมาด้านล่าง เส้นจากขวามือนะคะ สอดไปที่ซ้ายมือ เส้นจากข้างล่างนะคะ สอดขึ้นไปด้านบน เส้นจากซ้ายมือนะคะ สอดไปที่ขวามือ แล้วเราก็บีบทุกมุมเลยนะคะ ให้แน่นนะ แล้วเราก็จะตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ดอกไม้ของแม่เหมียว ฝากคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ